เหรียญหล่อโบราณรูปเหมือนของหลวงพ่อสุนทรฐานวโรนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกค่ะ จัดสร้างเมื่อปี 2560 นะคะ มี2แบบ แบบแรกนะคะ คือแบบทรงกลมรูปไข่ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนแบบที่2คือแบบทรงจอบ หรือที่เรียกว่าเหรียญจอบนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เรามาดูที่ทรงแรกกันนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณรูปเหมือนของหลวงพ่อสุนทรฐานวโร ทรงไข่แบบนี้นะคะ ด้านหน้า เป็นลักษณะที่หลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะคะ เส้นขีดจากศีรษะลงมาถึงฐาน นี่คือยันนะคะ ซึ่งมีลักษณะสองแบบนะคะ เหรียญนี้จะขีดมาจากศีรษะลงมาถึงฐาน ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะคะ จะขีดจากหน้าอกลงมาถึงฐานค่ะนะคะ ด้านข้างของเหรียญนะคะ เป็นยันรอบซ้ายขวาค่ะ ความหนาของเหรียญนะคะ และด้านหลังค่ะ ต่อโค้ดมุมซ้ายบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเหรียญทรงจอบนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ยัน เส้นยันจะอยู่บริเวณตรงหน้าอกนะคะ ขีดลงมาถึงฐานด้านล่างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านบนเป็นพระมเหศวรนะคะ ส่วน ด้านล่างของ พระมเหศวรจะเป็นยันมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อโค้ดบริเวณเดียวกันนะคะ คือ ซ้ายบนนะคะ นี่ค่ะ มวลสารของเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนี้นะคะ ได้นำวัตถุมงคลจากพระเกจิอาจารย์ดังที่มีอายุมากกว่า 100 ปีขึ้นไป มาเป็นมวลสาร นอกจากนี้แล้วนะคะ ได้นำก้านชนวนของพระมเหศวรรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกนี่นะคะ มาร่วมด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีมวลสารอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตัวอย่างของการนำมวลสารจากพระเกจิอาจารย์ดังที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปนะคะ เช่น หลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่ละไม ฐิตมโน สำนักสงฆ์สวนป่าสมุนไพรจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หลวงปู่สุภา กันตะสีโล วัดศรีละสุภาราม จังหวัดภูเก็ตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ หลวงพ่อเงินพุทธโชติ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรค่ะ หลวงปู่พลายชุมพล ณ ป้อมเพชร วัดถ้ำแก้วพลายชุมพล จังหวัดสระแก้ว หลวงปู่กันหา ปภากโร วัดโคกกลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ภู จันทเกสโร วัดอินทรวิหาร กรุงเทพค่ะ หลวงปู่บุตรดา ถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุข จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ทั้งสองแบบนะคะ ได้จัดสร้างเมื่อปี 2560 และได้ทำการปลุกเสกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ